ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 1 ตุลาคม โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วยนะ เราไปชมกันเลยท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทางธนพัฒน์110 หน่วย แบบ2ตัวแบบ2ตัว3 4 3 4เบ่งปัน3เบ่งปัน4 3 4เบ่งปัน2ตัวนะ วิ่ง110 หน่วย แนวทางที่แล้วก็3 4แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน3 4ต่อไปครับผมใบนี้แสงเดือน แสงเดือน ก็แบ่งปันแนวทาง10 หน่วยล่าง10 หน่วยล่าง5 6 7 8แบ่งปัน5 6 7และก็8 5 6 7 8นะ ก็แบ่งปัน4ตัว ก็แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ คนบางระจัน เด่นล่าง แบบ3ตัวนะอดีตผ่าน อดีตสรุปแล้วผ่าน ในทันใหม่นี้ครับ742 74แล้วก็2 742ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน3ตัว แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ครับ2ตัวล่าง2ตัวล่าง ก็แบ่งปัน 01 02 08 16 26 27 29 37 38 58แบ่งปัน6 0 3 0 5 0 7 0 9 1 7 2 3 2 5 2 8 3 6 5 7 6 8นะรวมแล้ว21ชุดนะ รวมแล้ว21คู่ ไปต่อครับผมใบนี้ก็แบ่งปันทานตาราง ก็แบ่งปัน4 6 8 5 9 1 3 4 6 8 5 9 1 3 7ตัว แบ่งปัน7ตัวนะ ต่อไปครับผมใบนี้3ตัวชุดเต็มออกคม3ตัวชุดเต็มออกคม ก็เคปหน้าจอนะท่านผู้ชมนะเคปหน้าจอนะ ก็แบ่งปันหลายชุดนะท่านผู้ชม แบ่งปันหลายชุดนะ ต่อไปครับผมใบนี้แนวทาง10ล่าง อดีตผ่าน แล้วท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน2 3 4 5 6 2 3 4 5แล้วก็6 5ตัว แบ่งปัน5ตัว ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืม เป็นกำลังใจด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วย ไปต่อครับผมใบนี้ชุดเต็มล่าง ชุดเต็มล่าง อดีตผ่านนะอดีตสรุปแล้วผ่าน58แนวทางใหม่นี้ครับ1 4 2 4 2 6 2 7 2 8 3 4 3 5 4 1 4 2 4 3 4 7 5 3 5 8 6 2 7 2 7 4 7 8 8 2 8 5 8 7นะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณมากครับนะข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เจซี แบ่งปันจับคู่2ตัว 0 4 0 5 0 9 1 4 1 5 1 9 2 4 2 5 2 9นะ รวมแล้ว9คู่นะรวมแล้ว9คู่ รวมแล้ว9คู่ ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางหลักร้อย 2 3 2 3รัชนุชแบ่งปัน2ตัวนะ2แล้วก็3ต่อไป ครับผมใบนี้ครับราศีกรกฎ แบ่งปันแนวทาง 10หน่วย ชูน3สูตร 3สูตรชูนนะ 2 5 7 9 2 5 7และก็9 2 5 7 9ต่อไปครับผมใบนี้ตัวเดียว110หน่วยรสนรสนแบ่งปัน8ตัวเดียวนะ แบ่งปันตัวเดียว8แบ่งปัน8ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากนะ8ตัวเดียวนะในทันที่แล้วก็ แบ่งปัน4ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน8นะ ต่อไปครับผมใบนี้หลักร้อยหลักร้อยนะ หลักสิบหลักหน่วย110หน่วย หลักร้อยเก้าหลักสิบ2 3 4 8หลักหน่วย6จับชุด9 2 6 9 3 6 9 8 6 9 4 6นะ แบ่งปัน4คู่แบ่งปัน4คู่ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังเอ้ยขอบคุณมากเลยนะ ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยเนาะท่านใดที่สอบผ่าน ก็ยินดีด้วยนะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็น กำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ใบนี้ครับวิน456291และก็ วิ่ง45 45 41 42 49 51 52 62 6 4 2 4 2นะท่านผู้ชมนะ ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมสุดเดิม อดีตผ่านนะ อดีตสรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม2469 2426 2829 46 48 49 68 6989นะท่านผู้ชม6989 10คู่นะ แบ่งปัน10คู่ ต่อไปครับผมวันนี้ Windy ก็แบ่งปันแนวทาง10หน่วย6802 6802นะ6802 4ตัวนะแบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา เดี๋ยวทันทีแล้ว6802ต่อไปครับผมใบนี้ ตัวเดียวหลักร้อย10หน่วย ก็แบ่งปัน7ตัวเดียวเนาะแบ่งปัน7ตัวเดียวนะตัวเดียว7แบ่งปัน7ตัวเดียวอดีตผ่าน อดีตสรุปแล้วผ่านนะเดี๋ยวทันใหม่นี่ก็แบ่งปัน7ตัวเดียว ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้2ตัวโต๊ด2ตัวล่างคู่เดียวเปก5คู่เดียวเปก5นะ คู่เดียวเปก5ต่อไปครับผมใบนี้ ก็เป็นอุทานชมแพ วิ่ง110หน่วยแบบ3ตัวอดีตยาวๆนะ มีหลุดบ้าง ในท่านใหม่นี้ครับ4 4 6แล้วก็7 4 6 7นะ4 6 7 4 6 7 3ตัวไปต่อกระผมใบนี้ ชุมแพ ชุมแพนะแบ่งปัน4 2 6 4 2 4 2 6 4 2นะ แบ่งปัน2ชุดนะท่านผู้ชมนะ42642ต่อไปครับผมนู๋น้ำทิพย์แนวทาง2ตัวล่าง20 23 28 70 73 78 90 93 98นะวิน824970นู๋น้ำทิพย์ นู๋น้ำทิพย์นะเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไป ครับผม ใบนี้ครับเน้นล่างนะ49เน้น48 45 89 29 59 81 19 69ดับล่าง0คู่57 59 79 81 84นะท่านผู้ชมนะ ก็ ขอบคุณมากนะ ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นชุน AB ชุนจับคู่เอกเมืองย่า 3 4 7 8จับคู่37 38 47 48 37 38 47 48นะท่านผู้ชมอดีตก็ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ ก็เป็นแนวทาง เกษตรนาย่านะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ32 24 29 34 39 49 ต่อไปครับผมใบนี้นาคิโน แบ่งปันแนวทาง แต้มรวม110หน่วยบนนะอดีตผ่านเต็ม6นะ แต้มรวม110หน่วย มอเตอร์ไซค์ ก็แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วแบ่งปันอีกแล้ว แบ่งปันแต้ม7 8 9 0 1 2 3 7 8 9 0 1 2 3นะแบ่งปัน7ตัวนะแบ่งปัน7ตัว ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปันนะ ต่อไป ครับผมใบนี้นะ ใบนี้ครับแนวทาง2ตัวบนตรอง0 2 4 1 4 9แล้วก็1 9 4 0 2 4 1 4 9 1 9 4นะ3ชุด3ชุดนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางดับล่างระเด่น เบ่งปันศูนย์เบ่งปันศูนย์ตัวเดียวดับศูนย์นะ เบ่งปันดับ1ตัวดับศูนย์ ดับ1ตัวก็เหลือ9ตัวให้ พิจารณา ต่อไปกฤษธานกฤษขวนใจมหาศูนย์ 0 3 0 4 0 6 0 8 1 2 1 4 1 5 1 8 2 7 3 5 6 7 7 7 8 4 8 7 9 2กฤษธานกฤษ เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยแบ่งปันชุดเน้นนะ ก็แบ่งปัน9 2 0 5 1 2 1 2 9 2 5 2ชุดเดียว20ก็ขอบคุณมากนะขอบคุณมากจริงๆนะ ต่อไป ครับผมใบนี้ชุดบนล่าง5 4 5 7 5 8 5 9 5 4 5 7 5 8 5 9นะ ก็ขอบคุณมากนะขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยธนพัฒน์ แบ่งปันแนวทาง2สูตรวิ่ง110หน่วยล่าง ไม่มีร้อยนะ10หน่วยล่าง ฝั่งซ้าย5 6 7 8 0ฝั่งขวา0 1 2 3 6ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ไปต่อครับผมใบนี้ออกคม3ตัวชุดเต็ม3ตัวชุดเต็ม ก็เคปหน้าจอได้นะท่านผู้ชมเคปหน้าจอได้เนาะหลายชุดนะ249เท่าที่243 253 263 452ก็ไล่ไป795 เป็ก67นะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยรวมชุดเดียว2ตัว10หน่วยล่าง รวมชุดเดียว10หน่วยล่าง28ชุดเดียว28นะ28ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังเอ้ยนะ คู่เดียว28ไปต่อครับผมใบนี้ครับ เบ่งปันสรุปล่าง2919รอง0 2 2 7 2 8 4 2เด่น2ตัวเดียวนะ เด่น2ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้สูตร3ตัว แล้วก็2ตัวเน้น2ตัวนะอดีตผ่านไหมเอ่ยผ่านนะ ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ0 5 7 5 2 5 0 7 1 7 2 7 8 1 5 8 2 5 9 1 5 9 2 5 4ชุดนะ ต่อไปครับผมใบนี้คู่ตด110 100หน่วย10หน่วย 0 1 0 2 0 8 4 5 5 7 5 9 0 1 0 2 0 8 4 5 5 7 5 9 6 คู่นะแบ่งปัน 6 คู่ ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางบน แบ่งปัน2ตัวโต๊ด ก็แบ่งปัน14 15 16 25 26 45 58 59นะ วิเชียนเนาะ14 15 16 25 26 45 58 59นะ ไปต่อครับผมใบนี้ ครบ2ตัวบน แบบ6ตัวอดีตยาวๆ90 45 6 7 90 4 5 6 แล้วก็7นะ ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลยแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ เต็ม110หน่วย045 1สูตร2สูตร3สูตรนะชูนที่045 04แล้วก็5เน้น5เน้นเต็ม5นะท่านผู้ชมนะเน้นเต็ม5นะ ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม